สวัสดีครับพี่น้องครับ เว้าอีสานฟังออกบ่ ถามว่าสั้นคนอีสานก็หลายที่นี่แม่นบ่ล่ะแม่นบ่ โอ้ยมันก็หลายแต่ พี่น้องครับ ผมตั้งใจมีเรื่องสิเว้าหลายเรื่อง แต่เบื้องต้นก็คือสิบ่ มีเวลาหน่อยอีกจะหน่อยก็จะเข้ารบธงชาติแล้ว ก็เลยจะขอ เบ้าให้พี่น้องฟังเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นตอน เย็นวันนี้ ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง พี่น้องครับผมเป็นศิษย์เก่าจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง รุ่นที่หนึ่งครับ แสดงว่าแก่แล้วใช่ไหมครับ คือตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ สี่สิบปีมาแล้วครับ ได้ทราบข่าว จากสถาบันซึ่งตนเองเคยไปศึกษาเราเรียนมา ก็มีความไม่สบายใจ เพราะว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้ ผลิตบัณฑิตไปรับใช้พี่น้องทั่วประเทศ หลายแสนคนแล้วครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศเวลานี้ อย่างน้อยสามสิบจังหวัดเป็นศิษย์เก่ารามคำแหงครับพี่น้องครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ คนต่อไป ถ้าไม่ถูกตัดหน้า ก็คือศิษย์เก่ารามคำแหงแน่นอนครับคือพลตำรวจเอกเอกครับ ถึงกระนั้นก็ตาม ก็ปรากฏว่า มหาวิทยาลัยรามคำแหงบางครั้ง ก็ถูกกระทบกระทั่ง ถ้าถูกคนดีกระทบกระทั่งหน่อยผมก็ไม่ว่าหรอก บังเอิญแม้กระทั่งไอ้จ่าประสิทธิ์จากสุรินทร์มันก็ยังดูถูกรามคำแหง บักฮาประสิทธิ์นี่จักแม่มันจบมาแต่ใสมันดูถูกรามคำแหงนี่ มันว่าจบรามคำแหงแล้วไม่รู้เรื่องมันว่าพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยบอกว่า ในฐานะที่เป็นศิษย์เก่ารามคำแหง ผมก็รักสถาบันผมหวงแหนสถาบันผม ได้ยินจากประสิทธิ์มันกล่าวเล่า มหาวิทยาลัยผมในสภาผู้แทน ก็ได้มีการลุกขึ้นโต้เพราะว่า อย่าว่าแต่พรรคฝ่ายค้านเลยครับ แม้กระทั่งพรรคฝ่ายพรรคฝ่ายรัฐบาล หรือแม้กระทั่งรัฐมนตรี ในรัฐบาลชุดยิ่งลักษณ์นี่แหละครับหลายคนก็จบรามคำแหงนะครับ แต่ผมแปลกใจว่าเขาด่ามหาวิทยาลัยของตนเองนั้นนั่งเฉยครับซื่อบื้อมีหน้าเราคุณต้องบอกว่าเป็นขี้ข้าพวกนี้ครับ จนกระทั่งได้รับความเชื่อถือ ก็ ก็ขนาด นะครับ อดีตรัฐ มีรัฐมนตรีบางคน อยากจะจบรามคำแหง แต่ปรากฏว่าไม่มีภูมิปัญญา ต้องจ้างคนไปสอบให้ ถูกจับได้แล้วเขาลบชื่อออกครับพี่น้องครับ ก็มี เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นรัฐมนตรีอยู่เลย นะครับ ผมบอกว่าความเข้มข้นของสถาบันแห่งนี้ เขาเข้มข้นเรื่องวิชาการจริงๆถ้าไม่เช่นนั้น นายพานทองแท้ คงไม่ถูกจับเรื่องลอกข้อสอบหรอกครับพี่น้องครับ ไอ้โอ๊คพานทองแท้เนี่ย ถูกจับได้เตรียมข้อสอบไปลอกขณะเป็นลูกนายกรัฐมนตรีนะครับเขายังไม่ไว้หน้านี่คือมาตรฐานการศึกษาของรามคำแหงพี่น้องครับ เหตุเกิดวันนี้ พี่น้องครับเหตุเกิดวันนี้ไม่ใช่เพิ่งจะเริ่ม มันเริ่มมาแต่เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้มีพวกเราผู้ชุมนุมมวลมหาประชาชนนี้ มีทั้งนักศึกษามีทั้งผู้เฒ่าผู้แก่มีทั้งพ่อแม่พี่น้อง เป็นนักศึกษาจากรามคำแหงคนหนึ่งนะครับเข้ามาร่วมชุมนุม และก็เดินทางกลับที่พักที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ห้อยห้อยนกหวีดอย่างเรานี่แหละครับ ก็ปรากฏว่าไอ้พวกเสื้อแดงมันทนไม่ไหว มันเห็นห้อยนกหวีด มันจะตายหามัน มันเหมือนผีไปเจอได้สายสิญจน์ มันทนไม่ไหว มันลงมาตบตีนักศึกษาผู้หญิงพวกนี้สัตว์นรกชัดๆพี่น้องครับ ตีได้ทำร้ายได้แม้กระทั่งนักศึกษาผู้หญิง วันนี้ผมโทรศัพท์คุยกับอธิการ บอกว่าเหตุมันเกิดอย่างไรเขาก็บอกว่าไอ้พวกเสื้อแดงอยู่รัชมังคลานั่นแหละครับ สองคนสามคนลงมาเห็นนักศึกษาสวมอย่างนี้มันกระชากออกแล้วก็ตบพี่น้องครับ นอกจากไปตบแล้ว รูปพ่อขุนซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเขาติดไว้ตามมหาวิทยาลัยก็มีดไปกรีดหมดกรีดหมดมันหาว่ามหาวิทยาลัยนี้สนับสนุนการชุมนุมของประชาชนซึ่งไม่เกี่ยวกับของเราเลย พฤติกรรมอย่างนี้ได้สร้างความโกรธแค้น ให้นักศึกษาในมหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นอย่างมาก เขาจึงได้รวมตัวกันวันนี้เขาจะประท้วง กำลังจะท้วงอยู่ดีๆก็มีเสื้อแดงอีกบางคนนะครับ ใส่เสื้อธรรมดาเขาไม่รู้ว่าเป็นใครแอบเข้ามาข้างหลังมาตีนักศึกษาหัวแตกครับ เลยเกิดเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมา เหตุที่รู้ว่าเป็นพวกเสื้อแดง หลังจากกระทืบแล้วเสื้อหลุดออกมาจากตัวมันเป็นเสื้อสีแดงซึ่งถอดเก็บไว้ข้างในครับ เลยเป็นเรื่องใหญ่เลยครับ เลยถามนายกปูหน่อย ไหนคุณบอกว่าคุณจะไม่ใช้ความรุนแรง ทำไมปล่อยให้พวกเสื้อแดง ออกมาอาละวาดกับพี่น้องประชาชนอย่างนี้ พวกเราชุมนุมมาตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม จนถึงเวลานี้หนึ่งเดือนเต็มแล้วใช่ไหมครับ ไม่เคยมีเรื่องเลย ไอ้พวกมันมาวันเดียว มาก่อเรื่องวุ่นวายมาทำร้ายประชาชนไอ้ชิบหายเสื้อแดงทั้งหลาย ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ เพราะจะได้เวลาเคารพธงชาติพอดี ลดอุณหภูมิในใจลงสักหน่อยนะครับพี่น้องครับ
ครับขอบคุณคุณอิสสระ สมชัยนะครับ ทุกท่านยืนขึ้นพร้อมกันนะครับร้องเพลงชาติร่วมกัน สิบแปดนาฬิกาของทุกวันณเวทีราชดำเนินครับยืนขึ้นครับ
ประเทศไทยรวมด้วยเชื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสมัคคีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ถ้าเลิกประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่ใช่ใช่
โยโยโย
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ
ขอบคุณด้านนี้ด้วยนะครับ สวยงามมากครับสวยงามมากรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยรอบราชดำเนินเลยครับโบกธงแรงๆ
ครับณขณะนี้นะครับพี่น้องมวลมหาประชาชน หน้าเวทีราชดำเนินและด้านหลังเลยสี่แยกคอกวัวไปแล้ว ในขณะที่ทางดนตรีเตรียมที่จะให้ความสุขทางด้านเสียงเพลงกับพี่น้อง ผมขอประชาสัมพันธ์นะครับ พี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีบ้านบรรหารแจ่มใส พรุ่งนี้สิบโมงนัดพบกันศาลากลาง บรรหารเอ๋ยจะนอนสอบกอดศพปูอยู่อีกไปกี่นานเท่าไหร่ ชาวชัดป่าหวายสวนพึ่งราชบุรีบอกกูมาเองใครไม่ต้องจ้าง ราชบุรีแถวสวนพึ่งนี่เกณฑ์ชาวบ้านกันเยอะครับพี่น้องได้ข่าวว่าเขาจ่ายหัวละพันแต่ว่ากำนันอมเหลือห้าร้อยครับไปทวงที่กำนัน